บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ร่วมกับบริษัทโตโยต้ามอเตอร์คอร์ปอเรชั่นประเทศญี่ปุ่น จัดกิจกรรม Carformance Show สุดยิ่งใหญ่แห่งปี GR FESTIVAL 2023 เพื่อสร้างความสุขให้กับทุกคนภายใต้แนวคิดหลัก สร้างสรรค์ยนตรกรรมที่ดียิ่งขึ้น ผ่านกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และความพยายามในการเพิ่มคุณค่าของผลิตภัณฑ์ ผ่านการแข่งขันกีฬามอเตอร์สปอร์ตและพิสูจน์ให้เห็นถึงความเป็นไปได้ ในการมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน แม้จะเป็นรถยนต์ที่มีสมรรถนะสูงก็ตาม และที่สำคัญแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจซึ่งกันและกันกับการสร้างพันธมิตรที่มีจุดยืนเดียวกัน โดยมีสื่อมวลชน แฟนกีฬามอเตอร์สปอร์ตและผู้สนใจเข้าร่วมชมงานอย่างคับคั่งกว่า 3,000 คน เมื่อวันที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมา ณ โตโยต้า Alive บางนา ภายใต้แนวคิดหลักของกิจกรรม ที่ต้องการให้ทุกคนสามารถเข้าถึงกีฬามอเตอร์สปอร์ตได้มากขึ้น ผ่านการแสดงสุดยอดสมรรถนะในการขับขี่ยนตรกรรมสมรรถนะสูงหลากหลายรุ่น เพื่อให้ทุกคนได้สัมผัสถึงความสนุกสนาน ตื่นเต้น เร้าใจ โดย Master Driver MORIZO ผู้เป็นประธานคณะกรรมการบริหารของบริษัทโตโยต้าคอร์ปอเรชั่นประเทศญี่ปุ่น และเป็นถึงผู้ก่อตั้งทีมแข่งระดับโลกในนาม ROOKIE Racing พร้อมนักแข่งฝีมือระดับพระกาฬจากสนามแข่งทั้งประเทศญี่ปุ่นและในประเทศไทย รวมไปถึง KOL ไทยรุ่นใหม่เข้าร่วมในงานอย่างคับคั่ง กิจกรรมสุดเร้าใจในงานได้แก่การขับโชว์สุดยอดสมรรถนะของรถแข่งหลากหลายรูปแบบ เช่น Drift Show และ Time Trial โดยนักแข่ง ROOKIE Racing ซึ่งนักแข่งเหล่านี้มีส่วนร่วมในการพัฒนารถยนต์สมรรถนะสูงอย่าง Yaris GR Corolla GR และ GR 86 โดยหนึ่งในนักแข่งที่มาร่วมแสดงในครั้งนี้คือ MORIZO ผู้เป็นนักแข่งยอดฝีมือระดับ Master Driver ของ โตโยต้า